สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังกรอบหน้าบราวนี่นะคะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ น้ำตาลนะคะ 65 กรัม ช็อกโกแลต เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ 100 กรัมค่ะ แล้วก็เนยนี้เป็นเนยเค็มนะคะ 10 กรัม แล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์นะคะ อันนี้ 20 กรัมค่ะ มีผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่เบอร์2 1 ฟองค่ะ ส่วนฝั่งฝานี่คะก็คือจะเป็นขนมปังหัวกะโหลกนะคะ จะเป็นความหนา 5 มิลนะคะ แล้วก็มีเนยเค็มนะคะสำหรับไว้ทาขนมปังค่ะ แล้วก็มีถ้วยนะคะ 2 ถ้วยนะคะ ไว้สำหรับผสมส่วนผสมค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเอาดาร์กช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็เนยเอาไปละลายนะคะ เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ เราจะมาทำส่วนผสมของหน้าบราวนี่ค่ะ เราจะเอาน้ำตาลทรายนะคะ ผสมกับไข่ 1 ฟองนะคะ แล้วเราก็จะทำการตีค่ะ ค่ะ เมื่อเราตีไข่จนได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาช็อกโกแลตนะคะ ที่เราเอาไปเวฟไว้เพื่อละลายให้มันเหลวนะคะ ผสมลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนช็อกโกแลตแล้วก็ไข่นะคะ ให้มันได้ที่แล้ว เราก็ใส่แป้งแล้วก็ผงฟูลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาทา เนยนะคะ กับขนมปังเพื่อที่จะไปอบก่อนค่ะ ในอุณหภูมิ 150 นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ทาให้ทั่วแผ่นเลย หลังจากที่เราเอาขนมปังออกมาจากเตานะคะ เราจะได้หน้าตาขนมปังเป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าขนมปังมีความกรอบเลยนะคะ ค่ะ ถัดมาเราจะทำการเทหน้าบราวนี่นะคะ ลงบนขนมปัง ทีนี้ การเทหน้าลงบนขนมปัง เราจะเทด้านฝั่งตรงข้ามกับที่เราทาเนยไปนะคะ เราจะเทด้านข้างหลังตรงนี้ค่ะ ความหนาบางนี่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแผ่นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราใส่หน้าบราวนี่หน้าขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตกแต่งด้วยแอลมอนด์ค่ะ หรือใครอยากจะชอบลูกเกดหรือว่าช็อกชิพอะไรก็สามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตา ขนมปังกรอบหน้าบราวนี่ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นหน้าฟิล์มเนาะ มันจะเป็นแตกๆอย่างนี้ค่ะ จะทำให้ดูน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ